ครับ
ผมชื่อ
เด็กชายเฉกกระปางได้จากที่แรกที่ลงครับ
วันนี้จะมา ระบายสีนก
ระบายสีนก
บีเบิร์ดนก
มีเบิร์ดนก
ให้ทุกคนได้ดูครับ
ให้ให้ทุกคนให้ดูครับ
อ่ะ เริ่มลงมือ สีนกสีอะไร
เนี่ย สีรุสี
สีอะไร
สีอะไรก็ไม่รู้อะ
โดมจะให้สีอะไร แอปเปิลใครระบายน่ะ
แอปเปิลโดนี่แหละ
แล้วก็นกเริ่มระบาย
นกระบาย
สีอะไร
หัวสี หัวสีเขียว
นี่ไงสีเขียวลูก เอาสีเขียว
โอ้ยลืมลืมไป
เออ เอาสีเขียว
สีแดงมาทำไมเดี๋ยว
ตรงไหน ตรงหัวมันเหรอลูก
ใช่
อ่า ระบายลงไป สีเขียวระบายครับ ง่ายไหมลูก
ง่าย
โดมชอบระบายสีไหม
น่าดูน่าดูชอบแอปเปิลระบายสีดีกว่า
เหรอ
แอปเปิลระบายสี
ตรงนี้ตรงขอบขอบมาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะซื้อ เห็นไหมรางวัลของ คนเก่งได้รถเคนเลย อันนี้ก็ระบายอีกลูก ทำเร็วๆ ให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย ทำให้เพื่อนๆได้ดู ว่าโดมเก่งไง ระบายนะลูก เออ ตามันจะให้สีอะไรเนาะ เว้นตามันไว้นะลูก
แต่มันเป็นสีขาวเลย
เหรอ เอาระบายต่อไป มันก็ระบายต่อไป
ระบายหัวเสร็จแล้วอ่ะ
ครับ นี่ไงลงมาตรงนี้ อืม เออ ลงมาตรงนี้เลยลูก เออ ระบายอย่าให้ออกนอกขอบไง
ได้แล้ว
ได้แล้ว ปากมันสีอะไร
สีแดง
อ่ะ เอาสีแดงขึ้นมา
นี่ไงสีแดงหายแล้ว
เออ ยังใช้ได้อยู่
ก็ยังใส่ได้
ครับ
อ้าวไม่ใช่ฟ้า
ไหน โรงเรียนหยุดกี่วันลูก ให้หม่าม้าเป็นครูใช่ไหม
ให้มาม่าให้มาม่าเป็นให้มาม่าเป็นแม่
ครับ ให้หม่าม้าเป็นแม่ไง แล้วก็สอนเฮียโดมวาดใช่ไหมลูก โดมชอบใช่ไหม โดมชอบเรียนหนังสือไหม
ต้อง ต้องลิ้นด้วยลิ้นมันเป็นสีแดง
ครับ ลิ้นมันเป็นสีแดง เอาระบายเร็วๆลูก
และ
นี่ไง
ลิ้นมันไม่สีแดง
อืมระบายลูก
แล้วระบายนี่ล่ะ
นี่ระบายให้มันอย่าเหลือสีขาวสิลูก ทำให้มันเต็มช่อง มันจะได้สวยๆ เออ
มันนี่สติ๊กเลย
ครับ นี่ไงตรงนี้ตัวหนึ่ง ระบายลงไป อามาเปิดไฟไง
เปิดไฟ
ปิดไฟมันก็มืดไง
อ้าว
เปิดไฟดีกว่าอะ เร็ว
เสร็จระบายตรงไหน ระบายได้เสร็จแล้วระบาย
อืมอย่าเหลือช่องว่างสิ ขาวๆนี่ก็ระบายให้หมดนี่ขาวๆ ครับ เออ นั่นแหละขาวๆ
แล้วตรงนี้ล่ะ
สีอะไรล่ะ
น่าจะเป็น
โดมจะเอาสีอะไร เลือกเลยลูก
น่าจะเป็นสีไม้
สีไม้สีอะไร
สีไม้มันต้องเป็น
เอาสีอะไรสีฟ้านี่ไง
สีไม้มันต้องเป็นสีแบบนั้นน่ะ
เอาสีฟ้าไหมล่ะ เอาไหม
ต้นไม้เราจะเป็นสีแบบนั้นน่ะ
เร็วๆ นะ เอาสีฟ้าก็ได้ ระบายลงไปลูก
ก็หาสีไม้หน่อย สีไม้
สีส้มเหรอ
สีไม้ สีไม้ไง
สีอะไร
เมื่อกี้มันอยู่นี่เลยโอ้นี่ไงสีไม้ สีไม้
มันมีสีแล้วนั่นน่ะ อันนี้ดินสอ
ใช่
นี่หม่าม้าชอบสีฟ้าเนี่ย เอาเร็ว
โอ้โห
ระบายเลย
แต่ต้นไม้เราเป็นสีเขียวเด้
เร็วๆเนี่ยระบายให้เพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหม
มันดอก หมาดอก
เพื่อนดูอยู่
หมาดอกมันจะเป็นสีเขียว
อันนั้นขอนไม้ เออ ระบายขอนไม้เลยสีฟ้า
ไม่ใช่ไม้เข้มหรอ
ครับ อย่าออกนอกขอบลูกมันจะได้สวยๆ
ได้แล้ว อีกตัวหนึ่ง
เออ ก็ระบายลงมาหมดเลยขอนไม้เอาสีฟ้าอันเดียวเลย
แล้วแล้วตัวนกล่ะ
ตัวนก เดี๋ยวค่อยระบายไง เพราะว่าตอนนี้ระบายขอนไม้อยู่ไง ไม่จะเปลี่ยนแล้วตรงนี้ ไม่เปลี่ยนหรอก ระบายสีฟ้าลงมาหมดเลย สีเดียว เออ เอาเลอะแล้ว เลอะลงมาแล้ว
แล้วก็โลแล้วก็แบบนี้แล้วก็แนะมา เน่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 
เอ อ ระบายเอาเลอะอีกแล้ว
ได้แล
แล้วตรง้นี้ด้วยไง
ว นี่ไงแล้วจัดการเอง
ครับ
นี่มาแน่มาแน่ ฉันแทน
แทนแทนตรงนี้ระบายด้วยมีสีขาวน่ะ ระบายให้เต็มช่อง
น่าแค่
ครับ จะได้หล่อๆ เออ
พี่ฮัก
ระบายอีก
ตรงนี้สีอะไรอ่ะ
นี่ไง สีแดง
สีแดง
เออ มันมีสองอัน
เพราะว่าสีมันมันสี
ระบาย อันขาวๆนะให้มันเต็มๆลูก จะได้สวยๆ ปากแดงเลยนก นกปากแดงเลย ตรงนี้เอาสีเขียวไหม หรือเอาสีอะไร สีเหลืองไหม หรือจะเอาสีส้ม
เอาสีฟ้า สีฟ้าดีกว่า
สีฟ้าระบายขอนไม้แล้วไง
สีฟ้าได้ดีกว่า
เอาสีนี้
สีฟ้า
เอาสีฟ้าก็เอาสิ
เราก็เก็บได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนี่
ค่ะ
เห็นไหม เอาสีเหลืองอะ เออ นี่ไง ที่เหลือเนี่ย เออ ระบายเลยลูก
ที่ปีกรู้มันไม่ สบายเด้อ
ครับ พอแล้ว ปีกมันไง ปีกมันก็สีเหลือง ครูบอกระบายสีให้สวยงามไง เอาทำให้มันเสร็จ ตาด้วย ระบายตามันด้วย ตาก็สีเหลือง สวยน่ารัก เห็นไหม เข้ากันเลย
ระบายตาไม่ได้เดี๋ยวมันมองไม่เห็น
ก็ระบายตาด้วย มองเห็นเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ ไง โดมก็ระบาย ระบาย ระบายตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวแต่เอามามันถืออะไรอ่ะ
อะไร เขาจะกินไอติมเหรอ
ไม่ใช่มันน่าที่ร้องเพลง
อ๋อ ร้องเพลง
ลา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 
อ่ะ ระบายมาถึงไม้ด้วยถ้างั้น สีเหลือง เออ ระบายมา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ระบายตรงนี้ด้วย มาตรงนี้ด้วย
ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ด้วย เออ
ได้แล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ที่เข้ามาดูเฮียโดมครับ
ที่เข้ามาเดือเฮียด้วยครับ
เฮียโดมวาดสวยไหมครับ พูดดีๆดูกล้องนี่
มีดวงวาดสวย มีดวงวาดสวยไหมนะครับ
วาดสวยไหมครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ
ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ
โดมจะพัฒนาให้ระบายสีได้ดีกว่านี้ครับ
ที่นี่สวัสดีครับ
<laughs> พูดได้ <laughs> สุดท้ายได้ดีกว่านี้ อ่ะ ขอบคุณ อ่ะ ขอบคุณอย่างเป็นทางการ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ มองกล้อง
ขอบคุณครับ
ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ